วัสดีจ้า น้องแตงหวานมารายงานตัวจ้า มื้อนี้น้องแตงหวานตื่นแล้วจ้า กับพี่เนยหอม พี่เนยหอมไปอาบน้ำล้างหน้าอยู่จ้า น้องแตงหวานตื่นแต่เช้าเลยจ้า คนเก่งของย่า มาพบกันอีกแล้วจ้า กับแม่จิตสตอรี่ สวัสดี เก่งจังเลย เก่งจังเลย น้องแตงหวานใกล้สิได้ 7 เดือนแล้วจ้า ตอนนี้ได้ 6 เดือนกว่ากำลังหัดคลาน กำลังหัดคลาน ข้าวกะป้อนแล้วจ้า ป้อนข้าวแล้วเด้อ เพิ่นอยากกินข้าว ได้ป้อนข้าวแล้ว เออ เก่งจังเลย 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 อะ ตึงตึงตึง อะ ตึงตึงตึง ตึงตึง อะ ตึงตึงตึง ตึงตึง อะ ตึงตึงตึง ตึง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  เออ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ แตงหวานยิ้มหวานหน่อยค่ะ <laughs> ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ บายบายหน่อย บายบายหน่อย อ่ะ ยกมือขึ้นหน่อย อ่ะ หน่อยน้อยหน่อยน้อย น้อยน้อยน้อยหน่อยน้อย อ่ะ น้อยน้อยน้อยหน่อยน้อย หน่อยหน่อยน้อยน้อยน้อยหน่อยน้อย น้อยน้อยน้อยหน่อยน้อย น้อยน้อยน้อยหน่อยน้อย หน่อยหน่อยน้อยน้อยน้อยหน่อยน้อย อ่ะ น้อย อ่ะ น้อยน้อยหน่อย หน่อยละนะ หน่อยหน่อยน้อย น้อยน้อยน้อยหน่อย โอ้ อีหล่าอยากฟ้อนบ่ อีหล่าอยากฟ้อน ตึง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  ตึงละตึงตึงตึง ตึง ตึงละตึงตึงตึง อ่ะ ยันไปเร็ว ยันไป ยันไปเร็ว อ่ะ ยันไปเร็ว ยันไป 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 ยุงสิกัดอีหล่า ยุงจะกัดหนูเด้อ อ่ะ ยันไป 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 ไป ยันไป ยันไป พี่เนยหอมแต่งตัวเสร็จแล้ว โอ้ พี่เนยหอมอาบน้ำเสร็จแล้ว กำลังจะแต่งตัว วันนี้ย่าจะปิ้งปลาทู ปลาทู อย่าลงมานะ อย่าลงมานะ ต้องแต่งตัวให้สวยก่อนค่อยลงมานะจ๊ะ วันนี้ย่าจะปิ้งปลาทูหอม ฮะ
อยากไปทุบ
เออ ใส่เสื้อผ้าก่อนค่อยมาจุ๊บนะคะ น้องรออยู่ ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ทาแป้งด้วย
ทาแป้งด้วยเหรอ
ค่ะ ทาแป้งหอมๆ แล้วก็มาจุ๊บน้อง
พ่อเอาแป้งหนูไปซ่อนไว้ไหน
น้อยน้อยน้อยหน่อยน้อย น้อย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 หน่อยน้อย น้อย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  น้อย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  อ่ะ หน่อยนะหน่อยนะหน่อย น้อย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 หน่อยน้อย เอาหน่อยน้ อยน้อยน้อยหน่อยหน่อย ลำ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  ลำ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  ลำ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  หน่อยน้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 อย น้อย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  น้อยละน้อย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  น้อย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 
หนูเห็นตัวอะไร
ตึงตึงตึง
เต้นไหมลูก
ตึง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 
นกกระยางเต้น
ตึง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  อะตึงอะตึงตึงตึงอะตึงอะตึงตึงตึง ตึงตะลึงตึงตึง ตึงตะลึงตึงตึง ตึงตะลึงตึงตึง
นกกระยาง
ตึงตะตึงตึงตึง
นกกระยาง
ตึงตะลึงตึงตึง
น้อย
ตึงตะลึงตึงตึง จริงแต่ว่าตื่นมาบ่ห้องไห้เลยเนาะแตงหวาน ตื่นมาไม่ร้องไห้เลย จริงจังเลยไม่งอแงเนาะ
หนูกลัว
กลัวอะไร
ตื่นมาไม่งอแงเลยนี่วันที่เท่าไหร่วันที่12บ่ ยังไม่ได้มัดเลย
พ่อไม่เกะผมให้เลยแม่ก็ลืมเลย
น้อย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 
ไอเสือมากระแรงแรงแรงแตงแรงแตงแรงแตง
แต่งแรงแต่งแรงแต่งแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่ง ลิงตกสางหางสั้นจริงดิงติงลิงติงลิงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติง ว่าโอ้สวยแท้น้องเนยหอม
เจ็ดนะ
อ่ะเข้ามา มานั่งตรงนี้ นั่งลงก่อน เออ สวัสดีค่ะหรือยังถอยมาพี่มันไก่กองโพดถอยมา ถอยมาพี่
ทำไมหน้าหนูมีแต่คราบนมล่ะหนู
อ่ะสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
เต็มคราบหน้า
เวลาเข้ากล้องอย่าให้ได้บอกให้ยกมือไหว้ท่านผู้ชมเลยอ่ะยกมือขึ้นสวัสดีค่ะ ยกมือขึ้นสูงๆ แล้วก็รายงานตัวด้วย บอกว่าสวัสดีจ้าพูดเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเนยหอมไหนพูดสิ
พูดก่อน เร็ว พูดดังๆเหมือนร้องเพลงเมื่อวานเห็นไหมได้เงินกับฝรั่ง วันนี้สวัสดีค่ะ
กระเป๋าเงินของเล่นยังไม่เห็นเลยลูกเอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้หายแล้ว
อ่ะสวัสดีค่ะ เก่งจังเลย
เงิน40 บาทฝรั่งให้
เก่งจังเลยอ่ะจุ๊บน้องหรือยัง อ่ะจุ๊บน้องเออ
นมน้องก็เป็น
ไม่เป็นไร อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นจุ๊บน้อง โอ้เก่งจังเลย จุ๊บน้องเนยหอมจุ๊บน้องแตงหวานอ่ะนั่งลงค่ะนั่งลง เออนั่งลง สองพี่น้องน่ารักจังเลย ไหนเอารองเท้ามาใส่ไหนรองเท้าหนู แม่เอารองเท้ามาใส่แม่เอารองเท้ามาให้หนูเตรียมตัวออกไปตลาด
ให้น้องแตงหวานไปด้วยไหม
เนาะเดี๋ยวหันหน้ามันไม่เห็นกล้อง
เดี๋ยวน้องจะตามไปค่ะ
อันนั้น นี่รองเท้า
ที่หลัง
เดี๋ยวน้องตามไป
มีรองเท้า
ใส่รองเท้านะ
ไปไหน
หนูจะไปตลาดแล้วนะคะท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชมก่อน บอกพูดดังๆ จะไปไหนบอกก่อน
พวกหนูล่ะ
นมในกระเป๋านะคะ นี่ไง
ลดลงก่อน จะไปตลาดแล้วนะคะ ตลาดแล้วนะ